สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel คลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำส้มอบแห้งนะคะ ส้มอบแห้งวันนี้เราใช้ส้มใส่น้ำผึ้ง ส้มหนึ่งกิโลกรัม เราใช้น้ำตาลประมาณสองร้อยกรัม เกลือเล็กน้อย เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ลองทำทาน หรือบางท่านมีสวน ส้มเหลือเยอะที่ไม่สวย อาจจะมาเป็นสินค้าโอท็อปได้ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เรามาแกะส้มกันก่อนนะคะ ส้มนี้ก่อนที่จะนำมาแกะนะคะ ต้องผ่านกระบวนการล้างเปลือกให้สะอาดก่อนนะคะ พอแกะแล้วเราจะไม่มีการล้างน้ำ เราจะนำไปแช่น้ำเชื่อมเลยค่ะ ทำง่ายๆ เหมือนที่เราทำทานทั่วไปเนี่ยค่ะ เพราะส้มพวกนี้เขาเยื่อบาง แต่เราจะละเอียดนิดนึงตอนที่แกะออกมาเป็นกลีบกลีบเพื่อกรีดเม็ดออกนะคะเพื่อนดูนะคะ อันนี้ไม่มีเม็ดก็ไม่ต้องทำอะไรเขาเลย เอาเยื่อบางๆนี่ออกใช้ได้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าไม่มีเม็ดนะคะสำหรับอันนี้มีเม็ดนะคะ เพื่อนก็กรีดง่ายๆเลยค่ะ เอาปลายมีดกรีดแค่เม็ดออก ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ เขาให้เขาช้ำน้อยที่สุด กรีดเม็ดออก เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปแช่ในน้ำเชื่อมกัน ดูในขั้นต่อไปนะคะ แกะส้มได้เรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราจะไปต้มน้ำนะคะ ไปดูในขั้นต่อไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะมาต้มน้ำกันนะคะ กะน้ำเพียงให้เราพอท่วม ส้มที่เราเตรียมนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอ พอน้ำเดือดก็ปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่า น้ำตาลเหนียวในระดับนี้นะคะ ไม่ต้องให้เขาเหนียวมากนะคะ แค่ให้เขาเดือดดีๆ พอเพื่อนปิดไฟเสร็จนะคะ เนื้อผลไม้ลงเลยนะคะ เพื่อเป็นการลวกไปในตัวด้วย นะคะ ลงไปเลย เป็นการแช่อิ่มนะคะ นะคะ เป็นการแช่อิ่ม กด นะคะ ไม่ต้องคนมากนะคะ เราจะแช่ไว้นะคะ อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง จะรินเอาน้ำนี่ออกนะคะ แล้วก็มาอุ่นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แช่ค้างคืน หนึ่งคืน เอาขึ้นตาก นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปด้วย หลังจากที่เราได้แช่เขาไว้นะคะ เพื่อนจะเห็นว่าเนี่ยน้ำ เขาออกมาเยอะพอสมควรนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตักออกเพื่อที่จะ ต้มให้น้ำงวดลงไป นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะเพื่อนนะ ไม่ต้องเติมน้ำตาล เพียงแต่เราต้มให้น้ำงวดลงไปแล้วให้น้ำเชื่อมเขาเนี่ยแทรกดีๆนะคะ เพื่อจะพักไว้หนึ่งคืน หรืออย่างน้อยก็อย่างหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมง นะคะ อันนี้เราพักไว้ใส่ในน้ำเชื่อมเนี่ย แปดชั่วโมงค่ะ และทีนี้จะมาทำอีกรอบนึงก็ปล่อยค้างคืน น้ำเชื่อมนี่ไม่เปลืองนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยมันใช้เยอะนิดนึง สามารถที่จะไปแช่ได้หลายๆรอบเลย หลังจากนี้เปิดไฟเลยค่ะ อีกสักครู่ให้เขาเดือดนะคะ ให้งวดลงไประดับหนึ่งแล้วก็ มาใส่กันค่ะ พอน้ำเชื่อมงวดลงไประดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ นะคะ ปิดไฟ แล้วก็นำลงได้เลยนะเพื่อนนะ เพราะว่า ไม่ต้องกลัวเละนะคะ เหมือนเราทำลอยแก้วทั่วไปนะคะ เราแช่ให้ให้ เวลาตากแล้วเนี่ยนะคะ น้ำตาลหรือน้ำของส้มเนี่ยไม่เขาออกเยอะ เพราะน้ำตาลจะไปเคลือบไว้จะเป็นเกล็ดแบบน้อยๆนะคะ นะคะ เพียงแต่ไปเป็นตึงๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปตากนะคะ หลังจากที่เรา แช่ได้สองรอบแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วหนึ่งวันหนึ่งคืนค่ะ เราจะมาส่งขึ้นเพื่อเอาขึ้นตาก นะคะ ส่งก่อนนะคะ ส่งให้สะเด็ดน้ำก่อนเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีเครื่องอบลมร้อนก็ใช้เครื่องอบลมร้อนนะคะ แต่เราจะใช้แดดค่ะ พอขึ้นส่งได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตะแกรงค่ะ นะคะ อันนี้เป็นตะแกรงที่เราประดิษฐ์ขึ้นมา เราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปใส่คอนโดตากกันเลย ใส่มุ้งตากแบบนี้เลยนะคะ ประมาณสี่ถึงห้าแดดนะคะ เพราะว่า เขากว่าจะแห้งดีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนใช้ตู้อบลมร้อนนะคะ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงถึง สิบห้า ชั่วโมง ก็แห้งใช้ได้แล้วนะคะ ในระดับไฟ เจ็ดสิบ องศาค่ะ อันนี้เราตากผ่านมาแล้วนะคะ สองวัน นะคะ ยังแห้งไม่สนิทนะคะ แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว ส้ม สายน้ำผึ้งของเรา ตากแห้งนะคะ ไม่ได้อบแห้ง เราใช้ตากแดดนะคะ ทานเล่นสำหรับเด็กๆมีประโยชน์มากค่ะ นะคะ ลองทำทานนะคะ ไม่ยากเลย ใช้ส้มเขียวหวานพันธุ์อะไรก็ทำได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะสายน้ำผึ้ง เป็นไงคะ น่าทานไหม เพื่อนๆคะ ส้มเขียวหวานพันธุ์อะไรก็ทำได้นะคะ ในการแช่ อิ่มแล้วก็นำมา ตากแห้ง นะคะ เพื่อเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีการหนึ่ง ของผลไม้ประเภทส้ม นอกจากทำเป็นน้ำส้มคั้นแล้ว หลังจากชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ได้พบกับ การแปรรูปอาหารในรูปต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ